ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม ค.ศ. 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลีกา อิเวสเทมเปเร่ ชนะ HJK เฮลซิงกิ 3-0 เวสซา VPS แพ้ EK นัส IF 2-3 ผลฟุตบอลเกาหลี เค-ลีก 1 เจจูยูไนเต็ดชนะ FC โซล 3-2 แดกู FC เสมอโปฮังสตีลเลอร์ 3-3 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J1 ลีก โตเกียวเวอร์ดี้เสมอเซเรโซโอซาก้า 1-1 มาชิดะเซเวีย ชนะนาโกย่าแกมปัส 1-0 คาชิมะแอนท์เลอร์ ชนะคอนซาโดเล่ซัปโปโร 2-0 อุราวะเรดไดมอนด์แพ้โชนันเบลแมร์ 2-3 จูบิโล อิวาตะ เสมอคาวาซากิฟรอนตาเล่ 2-2 อัลไบเร็กซ์ นิอิงาตะ แพ้ซากันโตซู 3-4 คาชิวะเรโซชนะ FC โตเกียว 3-2 กัมบะโอซาก้า ชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 4-0 ผลฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคาน มอนบี้ ชนะ ไอเคซิลิอุส FK 3-2 อัฟสบอร์ก ชนะบอมมาพอชคาน่า 3-0 ผลฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีก สโมฮาเอสซี ชนะ NP 2-0 มัส FC แพ้ เนชั่นแนลแบงก์ออฟอียิปต์ SC 0-1 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยาโคเนน JJK จิวัสคีลา เสมอ โรพีเอสโลวานีมี 0-0 FC แจ๊สแพ้ PK เคสกิยูยูซิมา 2-3 FC วาจาโคสกี้ แพ้ KPV คอโคล่า 0-2 ผลฟุตบอลลัตเวียเวอริกา FK ออดา แพ้ วันเมียลา FC 0-1 ผลฟุตบอลออสเตรเลียนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก NWS Spirit FC แพ้ ล็อกเดลอีลินเดน FC 1-2 เซนต์จอร์จ FC เสมอ เวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอเรอร์สยุวชน 2-2 เซนต์จอร์จซิตี้ FA แพ้ซิดนีย์ FC ยุวชน 1-2 ผลฟุตบอลออสเตรเลียวิกตอเรียเนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก มอร์แลนซิตี้ FC แพ้ฮุมซิตี้ 0-2 พอร์ตเมลเบิร์น ชาร์ค แพ้ โอ๊คแลนด์แคนนอน 1-2 อันโตนาเมจิก ชนะอวอนเดล เอฟซี 1-0 ผลฟุตบอลออสเตรเลีย ควีนส์แลนด์ เนชั่นแนล พรีเมียร์ลีก บริสเบนซิตี้ แพ้ ควีนส์แลนด์ไลออน 0-3 มอร์ตันซิตี้ เอ็กเซลซิเออร์ ชนะเรดแลนด์ยูไนเต็ด 7-0 ผลฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีก เอฟซีสมอร์กอน เสมอ บาเต้ โบริซอฟ 0-0 เอฟซีวีเทป แพ้ อิสวอสวินลาออน 0-1 เอฟซีโกเมล ชนะ เอฟซีอาร์เซนอล เดอซิน 5-0 ผลฟุตบอลจีนฟุตบอลซูเปอร์ลีก เทียนจินจินเมอร์ไทเกอร์ เสมอ ชางชุนยะไถ่ 2-2 เซี่ยงไฮ้เซินหัว ชนะซานตงไท่ซาน 6-0 ฉางโจวไมตี้ไลออน เสมอเซินเจิ้นเผิงซิตี้ 1-1 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก ไอเออาคราเนส ชนะ เอชเคโคปาโวเกอร์ 8-0 เวสทิเสมอ เบรดาบิก 2-2 เคอาร์เรยาวิก เสมอ สแตแมนกาดาเบ้ 1-1 วาลูเรยาวิก ชนะไฟเกีย 4-0 ผลฟุตบอลลิทัวเนียเอลีก บันกากาชได เสมอเดซียกาสเทลซีอิ 0-0 ผลฟุตบอลหมู่เกาะแฟโรพรีเมียร์ลีก ไอเอฟฟักลาฟจอเดอร์ แพ้ อีบีสไทมู 0-1 ผลฟุตบอลออสเตรเลียนอร์เทิร์นนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก แลมตันจาฟาสเอฟซี แพ้ บรอดมีโดเมจิกเอฟซี 0-6 เล็กแมคคอรีซิตี้เอฟซี แพ้ เมดแลนด์เอฟซี 2-4 คุกฮิลล์ยูไนเต็ด ชนะ แอดัมทาวน์โรบัสเอฟซี 6-0 ผลฟุตบอลออสเตรเลียเคปิตอลเนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก โอคอนเนอร์ไนท์ ชนะ แคนเบอร์ราโอลิมปิกเอฟซี 3-0 คูมาไทเกอร์เอฟซี แพ้ กังการินยูไนเต็ดเอฟซี 0-3 ผลฟุตบอลเอฟเอคัพมาเลเซีย เซลังงอร์ ชนะ กูชิงซิตี้เอฟซี 3-2 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยัคโคสลีกา คาพาเฮลซิงกิเสมอ ทีพีเอสตูคู 0-0 ซาลอนพันลอยรีเจตแพ้จาโล 0-1 ไซนาโจ NJK อาคาทิเมีย แพ้จิปโปโจเอ็นซู 1-2 PK35 เฮลซิงกิ แพ้ MP มิลเคลี 1-2 ผลฟุตบอลยูโร 2024 ในเยอรมนี อังกฤษเสมอสวิตเซอร์แลนด์ 1-1 เนเธอร์แลนด์ชนะตุรกี 2-1 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อtded7mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by tded7แม่นะครับ